สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาทำ quest ครับรับปีกแสงนะครับปีกที่ผมใส่ข้างหลังนะครับ ก็วิธีทำก็ง่ายๆครับสายฟรีก็ทำได้นะครับ ก็สวยงามครับปีกแสงก็เดี๋ยววิธีทำจะเป็นยังไงก็อย่ามาติดตามกันได้ในคลิปนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับในการ ทำคลิปต่อไปของช่องผมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในการทำ quest นี้นะครับ โอเคผมตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองจูโน่นะครับ ก็เข้าไปที่สมุดน้ำจนภัยนะครับ ไปที่ quest นะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ให้คนไปเลือกครับเมือง จูโน่นะ เดี๋ยวไปเลือกจูโน่ก่อน นี่ครับอ่ะตอนนี้จูโน่ผม นี่ครับ quest ที่จะต้องทำนะครับ มีชื่อว่าผมขอเลื่อนดูก่อนนะฮะ นี่ครับ เจอแล้วครับ Floating Battle นะครับ นี่ครับ จะต้องผ่าน quest คำว่าลุงสางก่อนนะครับ นี่ครับ พอทำ quest ผ่านก็จะได้อ่า Dawn Wings มานะครับ เป็นปีกแสงนะ ก็ เอช พี แปดร้อย นะครับ status บวกสอง แล้วก็ Move Speed สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฝากสมุดได้ด้วยนะฮะ โอเคสำหรับสายฟรีก็ปีกสวยก็ไม่ควรพลาดนะครับ โอเคประมาณนี้นะ จริงๆก็มี quest อีกหลายอย่างนะที่ต้องทำนะครับสำหรับเมืองจูโน่เนาะรับของรางวัลด้วยแต่ว่าไฮไลท์ของเราคือปีกแสงนะครับ ก็สวยงามใช้ได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่มี ปีกสวยๆครับอ่าหลังสวยๆใส่นะครับ ก็อ่ะมาทำ quest นี้กันได้นะครับ Floating Battle นะครับผม โอเคครับผมนี่ครับอ่า quest แรกครับที่จะต้องรับนะครับเป็น Book of อ่า Gmia นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เป็น quest เริ่มต้นนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ quest manual นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ มันเริ่มรับ quest ที่ไหนนะฮะ นี่ครับ quest manual นะครับ ก็ให้ไปเลือกเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผม ตอนนี้มันมีถึงเวอร์ชันสามแล้ว ไอเวอร์ชันสองนะครับ ตอนสามนะครับ นี่ครับ ไปเลือกตอนที่ห้านะครับผม เนี่ยผ่าน โอเค ของปีกแสงจะเป็นตอนที่ห้านี้ครับ นะครับ quest เริ่มต้นนะครับ ก็คือ Book of Ymir นะครับ เราสามารถกดคำว่า go ได้นะครับ มันก็จะพาเราไปทำ quest นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองพอนทาร่านะครับผม ก็เดี๋ยวเรากด go นะครับ Book of Jimia มันจะพาเราขึ้นไปหา เอ็น พี ซี ทางด้านบนนะครับผม ก็จะเป็นการรับ quest ลำดับแรกนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนนะครับผม ก่อนที่จะไปทำ quest ด้านในหลักของตัว Dawn Wings นะครับ ปีกแสงเนาะ เราต้องไปรับ quest กับ Knight นะครับ ด้านบนนะ ก็ quest quest นี้ครับ ก็จะทำกันอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่ วันนะครับ ซึ่ง quest มันจะแบ่งให้ทำเนาะ เราไม่สามารถข้ามขั้นตอนได้นะครับ โอเค เราคุยเลย โอเคผมนี่เป็น quest วันที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่า quest วันแรกเราทำอะไรได้บ้างนะ โอเคเราก็กด go ครับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองอ่าจูโน่นะครับผม เมื่อเราก็คุยคุยไปเรื่อยครับ มันก็ปลดล็อกจิ๊กซอว์หนึ่งจิ๊กซอว์เนาะ แสงรุ่งอรุณครับ เป็น quest ต่อไปนะครับ โอเค แล้วกด go ได้เลย ระยะเวลาในการทำรวมๆทั้งสิ้นก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ สี่ วันเนาะ ระยะเวลาในการเดิน quest นะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดคลิปไม้กระชับแล้วกันนะครับ เป็นจุดสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ ก็คุยไปเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็น quest ลักษณะแบบว่า อ่า ไปตีมอนแล้วแล้วเก็บของมาแล้วก็มาส่งมอบอะไรประมาณนี้ครับ หรือเดินไปเก็บของใน map แล้วก็มาส่งมอบเนาะ หรือคุยเฉยๆนะครับ มันก็จะปลดล็อกจิ๊กซอว์แล้วประมาณนี้ โอเคผมเดี๋ยวเราข้ามไปต่อไปเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการคุยครับ เปิด quest แล้วเรียบร้อยนี่ครับ ปลดล็อกสองจิ๊กซอว์แล้วครับ อ่ะทำ quest ต่อไปเลยนะครับผม รอโหลดนิดนึงนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ อ่า End Boss Field นะครับ โอเค คุยกับ เอ็น พี ซี ต่อเนื่องนะครับ ครับ หลังจากคุยเสร็จแล้วเราก็มาคุยต่อครับ เรื่อยๆครับ ตัว quest จะพาเรามาหาเองเนาะ ก็มีการตอบคำถามบ้างเล็กน้อยนะครับ จะเป็น quest ที่เดินครับ เดินทำอย่างที่ผมบอกแหละครับ มีเก็บของเนาะ แล้วก็ตีมอนได้ของ เอาของมาส่งมอบนี่ครับ ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ วิวทิวทัศน์ถ่ายรูปนะครับ โอเค เรามาดูจิ๊กซอว์กัน โอเค ปลดล็อกจิ๊กซอว์ที่สามครับ ต่อไปครับ ทำ quest ต่อไปเลยครับ กด go ครับ ก็ง่ายๆครับ ไม่ยากครับสำหรับ quest manual เนาะสำหรับที่เคยทำมา อ่า หลายๆ ตอนที่ผ่านมานะครับ โอเค ต่อไปครับ เปิด quest ต่อ นี่ครับ รับของเลย จิ๊กซอว์ เรียบร้อยครับ ต่อไปทำ quest ต่อไปเลยครับ นี่ครับ Source Part ครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ชื่อ อ่า Silent นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เราสามารถผ่าน quest อ่า แขกที่มาจากต่างแดนได้นะครับ ก็มาดู quest manual ครับปลดล็อกจิ๊กซอว์ที่ห้าครับเรียบร้อย โอเคครับต่อไปครับ quest ต่อไปคือก่อนตื่นขึ้นมาครับ คริสตัลอะไรสักอย่างนึงนะครับโอเค อ่ะได้ของมาครับแสงรุ่นลุงเนาะ เราก็กดใช้นะครับมันก็จะได้โอ้ยเดนคอยสองร้อยครับโอเค วันที่หนึ่งเราก็ยังสามารถเปิดจิ๊กซอว์ได้อยู่นะครับห้าจิ๊กซอว์แล้วครับ เรากด go ไปเลยครับจะเป็นการซ่อมคริสตัลนะครับ นี่แหละไอ้ซ่อมคริสตัลแหละจะแบ่งทำอีกสามวันนะครับ เป็ดเสร็จแล้วหนึ่งบวกสามก็เป็นสี่วันเนาะ นี่ครับคุยกับเล็กซิสครับ โอเครับ quest เรียบร้อยครับเราก็ไปทำ quest เนาะไปหาของตามที่เขาต้องการนะครับผมหลังจากนั้นก็กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อ่า Magma Dungeon นะครับ ให้เราไปตีมอนเนาะแล้วได้ของมานะครับ สะสมของครบที่เขาต้องการสี่สิบชิ้นนะครับแล้วเราก็เอาของมาส่งมอบเนาะ เดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกอ่า เกี่ยวกับ quest เองนะครับผมก็ทำงี้เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเลย โอเคผมจากนั้นเอาของมาส่งมอบครับ คุย เอ็น พี ซี เลย ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากครับ คนเดิมอเล็กซิสครับ อ่าเรียบร้อยครับปลดล็อกเรียบร้อยครับนี่ครับเราจะได้อ่าบล็อกเคนครับ นี่มาเนาะเราก็สะสมนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ในสมุด manual แล้วกันนะฮะ นี่ครับก่อนตื่นขึ้นมาคริสตัลนะครับ อ่ะต่อเลยครับก็ไปคุยกับคนนี้เลย นี่ครับคลาวครับ นี่เขาจะให้เราทำ quest ต่อนะครับเป็น quest ที่แบ่งวันนะฮะ นี่ครับมันจะบอกให้เราทำ quest นะครับ วันหนึ่งทำได้ห้า quest นะครับ แล้วก็จะต้องทำให้ครบสิบนะครับ แบ่งเป็นสองวันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูใน quest manual กัน นี่ครับมันมีทั้งหมดสิบ quest นะครับสิบ quest ย่อยเนาะ มันให้เราแบ่งทำนะครับวันละห้า quest ย่อยนะครับ รวมแล้วต้องทำสองวันนะสำหรับ อ่า step นี้เลย โอเคเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับมันก็ให้เราคุย เอ็น พี ซี เนาะ เล่น เอ็น พี ซี มันก็ให้ไปหาของเหมือนเดิมครับ ได้จากการเก็บใน map แล้วก็ได้การตีมอนนะครับหลังจากนั้นก็เอาพวก item มาส่งมอบให้มันนะครับมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยนะครับโอเคต่อไปเลยครับ อ่าแล้วก็ของมาส่งมอบครับ นี่ครับ อ่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู quest manual กันนะครับ นี่ต่อเลยครับ อ่า ไปเลยครับเรียบร้อย อ่ะกด quest manual ดูครับ นี่ครับตอนนี้ได้ครบห้าแล้วครับมันจะตันแล้วมันทำอะไรต่อไม่ได้แล้วครับ ก็สำหรับ วันที่หนึ่งก็จะจบประมาณนี้แล้วกันนะฮะทำอะไรต่อไม่ได้แล้วครับ มันก็จะบังคับให้เราจบ quest วันนี้เพียงเท่านี้เนาะ ครับเดี๋ยวเรากดรับของนิดนึงครับเราไปตีมอนมาหลายตัว ก็อีกห้า quest นะครับห้า quest ย่อยเนาะต้องไปทำวันที่สองต่อนะครับ เดี๋ยวเรากดรับของนี่ครับโอ้ได้หมวกเลยครับ แขกที่มาจากต่างแดนเนาะที่เราผ่านมาสักครู่นะครับโอ้เป็น Twilight Cap นะครับเป็นหมวกตำรวจหรือเปล่าครับ โอเคเราไปดูกันหน่อยนะฮะ Twilight Captain Cap นะครับผม เพิ่มอะไรบ้างเอ่ย ของ Max เอส พี ครับ เอ ที เค บวกสิบ เอ็ม ที เค บวกสิบ ฝากสมุดได้ เอ็ม เอฟ บวกสองเนาะ โอเคครับประมาณนี้นะได้ของมาหนึ่งชิ้นแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ไปทำ quest ต่อกันอ่าวันที่สองแล้วกันนะครับวันที่หนึ่งจบแค่นี้ครับโอเคครับเริ่มวันที่สองนะครับทำต่อห้า quest ย่อยนะครับทำเหมือนเดิมเลย โอเคประมาณนี้ครับแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็มาส่ง quest เหมือนเดิมครับแล้วก็รับของนะครับ อันนี้เป็น ในส่วนของวันที่สองนะครับทำเหมือนเดิมเลยห้า quest ย่อยครับ คุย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 อย่างเดียวครับส่งของส่งของส่งมอบครับประมาณนี้ คุยไปเรื่อยครับ เดี๋ยวทำ quest วันที่สองให้จบก่อนแล้วกันฮะ คุยอย่างเดียวครับอ่าโอเคผ่านครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ quest มันนวลครับ นี่ครับต่อไปครับคริสตัล อันที่สองนะครับ ลักษณะการทำ quest ก็จะเหมือนเดิมนะครับมันก็จะแบ่งวันให้เราทำอีกแล้วนะครับ คุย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 รับของรับของครับเปิดของกล่องรางวัลได้ของนะครับประมาณนี้ ระหว่างที่เรากำลังทำ quest เราก็ได้ของตลอดเวลานะครับเราก็จะได้เปิดได้ของเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับไปครับเราก็โอ้ยังได้ของยังไม่จบนะฮะเนี่ย ไปที่ quest ครับ อืมได้ของอีกแล้วครับ Burning Heart นะครับ ได้อะไรสักอย่างนะครับไปดูอ๋อ F Doll นะครับเป็นอุปกรณ์ชุดนะครับอืมเป็นส่วนใบหน้านะครับโอเคประมาณนี้ครับ อ่ะชิ้นที่สองแล้วครับของที่ได้ครับก่อนปีกแสงนะ โอเคเราทำการซ่อมคริสตัลต่อนะครับเป็น เมื่อกี้เป็นคริสตัลฝุ่นตอนนี้เป็นคริสตัลไฟนะครับ ก็คุยเหมือนเดิมครับแล้วก็รับ quest ย่อยมา มันก็จะทำ quest ย่อยเหมือนเดิมนะครับ ไปเก็บของนู่นนี่นั่นมาส่ง quest ประมาณนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะเป็น quest ย่อยเหมือนเดิมครับ วันแรกให้ทำสามวันที่สองให้ทำสองนะครับผมประมาณนี้นะ มันก็จะแบ่ง quest เหมือนเดิมนะครับมันเราไม่สามารถทำครั้งเดียวได้ห้าย่อยนะ มันจะบังคับให้เราแยกวันทำเหมือนเดิมครับ ผมถึงบอกครับนี่เป็นประมาณ สามถึงสี่ วันได้นะครับที่ต้องทำนะ เพื่อนๆทุกคนกดไม่เจอ quest ก็ไม่ต้องสงสัยนะไม่ต้องตกใจนะครับ มันแบ่งให้เราทำ quest เนาะ นี่ครับก็ทำไปเรื่อยครับไม่มีอะไรมากนะครับง่ายๆนะครับผม แค่เนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วครับเดินไปคุยรับ quest แล้วก็ส่ง quest ประมาณนี้ครับใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับ วันที่สอง ก็ครบแล้วครับทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว มันก็จะตันอยู่ที่สาม quest ย่อยนะ เป็นหลีกสามอันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันวันถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของวันที่สามนะครับนี่ครับ เรามาโผล่วันที่สามนะครับ อ่ะวันที่สามเราก็ทำ quest เหมือนเดิมครับมันจะมี quest ย่อยเหลืออีกสองอันนะครับเราก็ทำให้จบไปนะครับ โอเคเรามาต่อวันที่สี่เลยดีกว่าเพราะวันที่สามทำได้แค่นั้นจริงนะฮะวันที่สี่ครับโอเคทำ quest ต่อเลยครับ นี่ครับจะเป็นอ่าซ่อมคริสตัลครับค้นหาไฟนะครับ โอเคก็รับจิ๊กซอว์ไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาส่งให้คุณคาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขาก็จะปลดล็อกให้เราเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ครับคุณไซเลนนะโอเค อ่ะคุยไปเรื่อยครับอ่าปลดล็อกอีกแล้วครับ เรามารับจิ๊กซอว์นิดนึงนะฮะกดจิ๊กซอว์ครับเปิดครับโอเคแล้วเหลืออีกสี่ชิ้นนะครับต่อไปครับความรู้แห่งเซกานะครับ เศษนะครับไม่ใช่เซกาขออภัย อ่ะ ปลดล็อกอีกแล้วครับไอ้ลุงสางนะครับมาใกล้แล้วครับ ใกล้จบ quest แล้วครับอย่างที่ผมบอกไง ทำ quest ประมาณทั้งหมดสี่วันนะครับวันที่สี่เนี่ยจะทำได้เยอะหน่อยนะฮะ โอเคเขาให้เราตีนะครับไอ้โจหนวดนี่ครับ ตีตีตีให้หมดนะครับแล้วมันก็จะตัดไปที่อ่า movie นะครับ ก็จะเป็นการทำพิธีบางอย่างนะครับเกี่ยวกับคริสตัลนะครับแล้วก็จะมี cutscene เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการใกล้ๆจบ quest เนาะมันจะมี cutscene แอนิเมชันอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเจอ cutscene ใกล้ๆจบนะครับก็ รู้ตัวเลยครับว่า quest จะจบแล้วนะครับก็ใกล้สำเร็จละโอเคนี่ครับประมาณนี้วันนี้ก็จะเป็น
待て。
ในส่วน cutscene นะครับ ก็น่ารักดีครับภาพ
父の形見だ。
การ์ตูนการ์ตูนนะฮะ
これをあなたに預けよ
เรายังเหลือเปิดจิ๊กซอว์อีกตัวนึงนะครับ
う。あなたに何かあれば
เป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายนะครับที่จะปลดล็อกอ่าเจ้าปีกแสงครับ
すぐに助けに。
Dawn Wings นะครับ โอเค ตัว cutscene ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนาทีนิดๆประมาณนาทีหนึ่งนะครับ โอเคครับหลังจาก cutscene จบตัวลงนะครับทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะคริสตัลนะครับ เราก็มาคุยกับคุณเซเลนเหมือนเดิมนะครับ นี่คนนี้เลยครับคุณคุณคาว่าขออภัยโอ้อ่าคุยครับอ่ะมันก็จะปลดนี่ครับเรียบร้อยครับ Floating Battle นะครับเราทำการปลดล็อกอ่าปีกแสงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน quest manual นะครับ ไปเปิดจิ๊กซอว์ก่อน เรียบร้อยครับได้ อุปกรณ์มาเปิดของได้ของแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับจบสิ้นครับสำหรับตอนที่ห้านะครับอ่ะเราเข้าไปที่ สมุดนักผจญภัยกันนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันนะครับ ว่าเราได้เจ้าปีกแสงมาหรือยังนะครับไปกดรับก่อนนี่ครับ จูโน่ในมนฟิล์มแล้วก็ Floating Battle นะครับอ่ากดรับเลยครับเรียบร้อยครับได้ปีกแสงมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าหน้าตาเป็นไงครับ ได้จริงนี่ครับเราสามารถสวมใส่ได้เลยนะครับประมาณนี้ นี่ครับสำหรับสายฟรีก็ทำได้ครับแค่คุณอดทนทำครับสี่วันครับ ก็สวยๆครับสำหรับคนที่ไม่มีปีกนะโอเค ใช้ได้เลยครับปีกแสงใส่แล้วสวยงามครับ สายฟรีถูกใจแน่นอนครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็โอเคครับฝากกด like ครับกด share ครับกด Subscribe ครับจากช่อง Plern Zone ครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่กันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again ครับผมสวัสดีครับ